เคสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราจะมาเล่น อ่า Jujutsu Shenanigans นะ ซึ่งเราวันนี้เราจะมาวิ่งไล่แปะกันนะ ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้ไปอ่านไอ้นี่มา The Hunt แล้วมันไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยอะไรวะเก The Game มันโคตรยากอ่ะไอ้ Friday Funkin' ก็เลยไม่อ่านมัน <laughs> ก็เลยไอ้นี่เลยเดี๋ยวค่อยไอ้นี่
หมา
ซึ่งเราจะมาสุ่มกันนะ เดี๋ยวนะเราจะมาสุ่มเลย
ว่าใครได้เอ้ยอย่าเอ้ยตกไปแล้ว
เฮ้ยเอาซันเดย์อยู่ข้างล่างไปแหละ
โอเค
อยู่ข้างล่างไปแหละไป
อ่ะลงมาหมดแล้ว
ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มวงล้อกันนะอ่านิวตันนายหยุดแชร์ก่อน
ว่าใครจะได้เป็นนิวนิวอยู่แชร์
เราจะคนอื่นมันจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นคิดว่าเราไอ้นี่แบบบิดอะแบบเหลี่ยมอะโอเคแล้วอย่างมันห้ามแชร์กันด้วย เพราะว่าไม่งั้นมันจะไอคนรู้ว่านิวตันซ่อนเนี้ยคนอื่นก็รู้ไอคนไล่อะก็รู้ดิโอเคเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เออเห็นแล้ว
โอเคมาเราจะสุ่มวงล้อ
นี่ ใครจะได้เป็น
เห็น Google เอ้ยเดี๋ยวนะเราแป๊บนึงเราแชร์ใหม่แชร์ใหม่แป๊บนึงแชร์ทั้งจอเลยไปอะโอเคเห็นใช่ไหมอ่าโอ้โอเคมา
กบ โอ้ยโดนกบกินอ่ะไม่
เอ้ย กดผิดกดผิดมา
นิวโดนกบกิน
มา มากดสุ่มเลย
ตึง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 
มันกันว่าใคร เฮ้ย ซันเดย์ว่ะอือหือซันเดย์โอเค
ตา
โอเคทุกคนมาซันเดย์เป็นนะมาหนึ่งทุกซันเดย์เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งหยุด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 ซันหยุด
อย่าพึ่งเรามีตาที่หก
ซัน หยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นน่าจะเป็นโอเคซันเดย์นะถามว่าโอ้ยเอานี่ไปเพื่อน no cooldown เอาเวกนายเปิด
นิวนิวแชร์นิวแชร์ นิว อืม
ulti เลยเพื่อน
มานิวตันนิวตันโชว์หน้าจอ
ไม่ต้องโชว์นิวตันอย่าโชว์
แชร์หน้าจอ ทำไม
เปิดตีเมทแล้วซันเดย์ซันเดย์เปิดตีลงมาข้างล่างก่อนลงมาข้างล่าง
อยู่ข้างบน
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างเอานายมี cooldown ปะมี cooldown ปะมี cooldown ปะมี cooldown ไหม
ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยเอามีแบบ
อ่ะซันเดย์นับสามสิบวิเลยเพราะ map มันใหญ่เกินไปโอเคเอาเลยเพื่อน
โอเค หนึ่งสอง
ไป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 เอ้ยอ่ะใช่ลืมลืมให้ลืมให้ทุกคนเลยทุกคนอ๋อทุกคนไม่มี
สี่ ห้า หก เจ็ด
no cooldown
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
นี้ทุกไอคนหนีจะได้โดนจะได้ลง cooldown นะแต่ห้ามตีคนไล่โอเคไหมทุกคนคือกฎก็คือห้ามตีคนไล่แล้วก็
สิบ สิบสี่ สิบห้า หก สิบเจ็ด สิบเก้า
ห้ามขึ้นบนนี้ด้วยนี่ตรงนี้ตรงนี้ห้ามขึ้นนะทุกคนเพราะว่ามันจะแบบง่ายเกินไป
ยี่สิบ สี่ยี่สิบห้า
เอ๊ะมาแล้วก็
เจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ห้ามตีคนไล่ใช่ไหมแล้วก็ไอ้นี่ด้วยห้ามเออเออห้ามขึ้นไปบนนั้นแค่นั้นแหละกฎเกมเนี้ยแล้วก็ตก
สามสิบแล้ว
map ถ้าตก
อันนี้คือ
map อะตายเพราะตก map อันนี้ไม่นับนะเพราะว่ามันจะง่ายเกินไป
บึ้ม
โอเคแบบ เดี๋ยวขอปิดเสียงเกมก่อนกลัวโดนลิขสิทธิ์ฮะเบาเลย ทำไมเหมือนซันเดย์กลางอาณาเขตอะ มันแตกออกมา
บึ้ม
ให้เราหวังว่าซันเดย์ยังไม่เห็นเรา
อยู่ไหน
ใช่ไหม
อันนั้นคือ
อ๋อแต่ใช่แต่ถ้าจะใช้ skill อะเอา skill ที่ไม่มี damage นะ ถ้าใช้ skill ใส่คนหนีคนไล่อะโอเคปะ คนที่ไล่อะ
อยู่ไหน
จะขึ้นอยู่บนนี้เลย <laughs> ก็กดมีบอกว่าอย่าไปอยู่อยู่บนหัวรถไฟแล้วก็ขอบแบบนี้ ข้างบนข้างบน
อุ้ยเราเห็นแล้วดี
เราเห็นพลัง อาร์ โอ ของซันนี่ด้วยสีฟ้า
โห ฟ้ามาเลย
โอ้ยระวังระวังระวัง โอ้ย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 
โอ้ย
ซันอยู่ไหน ซันมานี่
เราตายแล้วใช่ไหม
มันมี damage เดียวเนี่ยเพิ่งรู้
ก็มีมันมี damage ทุก
กบเหรอ
พลังเลยหรือเปล่า
กบอะนะ ไม่นะนิวตันตายโอเคนิวตันนายไม่นายไม่มีสิทธิ์เล่นแต่นายมีสิทธิ์บิน ถ้าในนายกดกระโดดแล้วมันสามารถใช้ใช้ได้ด้วยนะใช้แบบ เล็งได้ดี
โอ้ย
อุ้ยแม่บินได้นะ
กบ
บินได้บินได้
สลัดสกีบึ้ม
เอ้ยนิวบินได้ ดูด
แต่แล้วก็บินได้เพราะมีนกอะ
ดูดโอ้ยจมจมดิน
โอเคผมว่าผมต้องวิ่งแล้ว
Two thousand years later.
<laughs> อยู่ในนั้นนะเอออ่ะ
หัวคุยแล้ว
ตายได้
โอเค
ตันตุย
ซันตุยแล้ว โอเคซันเดี๋ยวนายเอาบินไปเลยเพื่อน เรารู้เลยทำไมทำไมตาย ซันเอ skill R มันเป็นการนายกด R ได้นะเพื่อนซึ่งมันเป็นการทะลุไอ้มันจะเป็นการ warp ไปหาคนคนที่นายเล็งไว้อยู่อะแต่มันได้แค่ระยะสั้นๆนิดนึง โอเค อุ้ย เราเห็นใครบางคน โอเคดีผมวิ่งหนีทัน
เฮ้ย เหมือนเห็น เอาโดนสัน
อันนี้นะครับทับ challenge ครับทุกคนจะตามหน้าจอผมเลยตอนนี้
อืม ก็ไม่เห็นอยู่ดี
สรุปไม่ใช่สรุปยังลืมกดอัด <coughs> โอเคอัดละ
อืม
นี่เราเห็นซันเดย์กันด้วยนะครับแบบใกล้ๆชิดเลยครับทุกคนแต่ซันเดย์ไม่เห็นหรอ
ใช่คิดเลย มันมันยืดหน้าไกลไม่ได้
ซุบ ซุบซุบเอาเฮ้ยซุบ ตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย โอ้ว้าว อ๋อฮะ ยิงไม่ถึงหรอก โอเคเหลือเราคนสุดท้ายแล้วตอนนี้หาไม่เจอซันเอ้ยซันเดย์ยอมแพ้ใช่ไหม
อืม
โอเค ไปเลยซันเดย์พอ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  respawn
บิน
คนเลย โอเค มา
นี่นะ
เราจะสุ่มกันนะว่าใครจะได้เป็นอ่ะฮานาโกะอยู่แชร์เอ้ยเราว่าถ้านิวตันยังแชร์เหมือนเดิมมันใจเนี่ยแบบสมมตินิวตันบินอยู่เงี้ยแล้วเจอเราอะ <laughs> ซันเดย์ก็รู้
อืม
แชร์ก่อนแชร์เลยแล้วกันอืม ตัดหน้าเลย
ต่อ คนที่ยังคนที่ยังไม่เคยเป็นอ่ะ
นี่แชร์ตัดหน้าเลย
อืม
เอาจริงดิ
แค่จะตั้ง ตึงตึงตึง
สุ่มเลยแล้วกัน
ลงที่มี
โอ้ my god โอเคก็ได้มา
ยัดตัวเอง
มาเลย
มีคำถามผมมีคำถาม
อะไร แล้วไปแกแล้วก็ลืมเลยว่ามันเราจะตั้งกฎอันนี้ได้ก็คือไอคนที่หาเนี่ยจะสามารถแบบบอกภารกิจได้ ก็ลืมเลย มา ทุกคนจะอะไรซันนายพูดอะไรเพื่อน
อืม
ซัน
อะไร
โอเคนะทุกคนทุกคนเราจะนับสามสิบวิละหนึ่ง
จ้ะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบโอเคไล่ไล่เลย เปิดอันติเมต น้องเมย์
โอ้ ช้าง
อืม
เฮ้ยใครวะเฮ้ยนั่นมันฮานาโกะจัง
โอ้ยโอ้ยฉันทำอะไร
เฮ้ยโอบะได โอบะได
อุบานะ
ช้างแป้นแป้น
ช้างแป้นแป้น
ตาย ตายคนแรกแล้ว
ช้างแป้นแป้นนี่แหละ
เห็นไหมฉันตายคนแรก
ได้เวลาโอบะได หึเราเห็นนกใครโอบะได ฮัลโหล ฮัลโหล เมื่อกี้เหมือนเจอใครอยู่นะ อ๋อ
อันนี้ใครอ่ะที่ฉันเล่นอยู่มันคือตัวอะไรยูจิเหรอ
ใคร
ยัง
ปึ๊บ อยู่ไหนกัน ปึ๊บ บินขึ้นไปเรื่อยๆนะคน ผมจะบินขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย
มิกกี้บินได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็น
โหมี
โอ้ยเหมือนเห็นโอบาไน
โอบาไนระเบิด
โอ๊ยโอ๊ยใครวะ ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย ใครเนี่ย ตีรัวๆเลยเนี่ย ว้าว อุ้ย เฮ้ย ตี ตีคนไล่ไม่ได้นะครับ ตีคนไล่ไม่ได้ เฮ้ย
ตาแดง ผมไม่รู้ผมไม่
八塚の剣。異界神書マコラ。
เอาหมายถึงว่านายไม่รู้ตัวว่านายกำลังจะตายเพื่อน ทูคุอยู่ไหน เทค เทค เทคดาว ไม่โดน เฮ้ย ลงคูดาวก่อน ตัน น่าจะทำอะไรกับ
มโหฬารกาปะเนี่ย
โมโหลากา
ใครเนี่ยที่ใส่ผมพูดผมเป็นอีกอยู่
หืมนิวตันใช้พลังผลฟีนิกซ์
กลับมานี่ไปไหน โอ้โห แล่นรันเหรอ รันเนอร์เหรอ เพื่อ อะไรเนี่ย หายอีกแล้ว หยุดขึ้นต้นไม้ดิซัน
ขึ้นได้อะ
เนี่ย โห สกิล ปล่อยซันไว้ต้องไป อุ้ย โดนบัง โอ้ย โดนบัง
เป็นโดนนิวตันบังเหรอ
เราเราเป็นผีบังตา
ผีบังตา
<laughs>
เป็นมา
นิวตันบังตา
<laughs>
เฮ้ย ต่อย
เราจะเป็นผีบังตา
โอ้ย ลงไป โอ้ ทำวันนี้นายคงไม่ตามเพื่อน
ถังขยะหาย
นิวเอ้ยฉันชอบถังขยะใช่ไหม
เจถังขยะ
ได้เวลาโกโจ
กูโจ้
จะทำอาหารไม่ได้อะ ต้องรีบทำต้องรีบขึ้นไปทำอาหาร เรือ ไปไหนเพื่อน ตาย เฮ้ยอ๋อสั้นตายยัง
กลางหนีอยู่
หายละแป๊บเดียวโอ้โห
โคตรไว
แย่ว่ะ
มโหฬารกามันเดินช้าป้าไม่ไม่ช้าหรอกมั้ง
ไม่เป็นไร เราว่าเนี่ย เราเห็นใคร กลับไปเป็นโหมดเดิม
อืม
ซันเราบอกไปแล้วว่าห้ามขึ้นตรงนั้นกฎก็มีอยู่โอ้ยเอาซันเดย์สวัสดีเพื่อน ฆ่าซันก่อนดีกว่า โอ้โห กูหนี
ยังไม่ใช่
ไปโอ้ซัน
โอ้ย
บวม
คุณมา คุณมา
ใครอ่ะ
มานี่เลย
คุณ
มานี่
โรด
ไปไหน
เฮ้ยโลด
ซันกลับมา
และยังไม่ตาย
และใครอ่ะอาฮาหนึ่งหนึ่งสอง
เจ
นิวตันหญิง
ช่วย
นี่ใครบินอยู่อ่ะ
เอ้าหูซันทำตัว อะไรเนี่ย
เผลอเผลอเสกมาประมาณนิว
อันนี้นิวตันหรือเปล่านิวตันเหรอ
นับลงเลยอะนับลงแล้วนับเลยอะ
ใช่
พี่พี่
ทำตัวอย่างเงี้ยโอ้โห
พี่
เอาคุณนายคนคนชมชมไปก่อน
เฮ้ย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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไอคนชมไปก่อนเพื่อนนายนายไม่ได้นี่เพื่อน ทุกคนดูซันดิซันเล่นอย่างเงี้
เฮ้ยเราบินได้
เล่นเล่นซ่อนหากันอยู่
ยโอ้โห
มีชีดูช้างช้าง
ซันเล่นอย่างเงี้ย
เล่นซ่อนหากันอยู่
ตอนนี้ตอน ตอนนี้ผมต้องตั้งกฎใหม่แล้วห้ามกระโดดห้ามกระโดดลงขอบแมปด้วยตัวเอง
นี่รู้จักพ่อเดินชมจันทร์อ่ะ
อืม
ห้ามช่วยตัวเองนะทุกคน
เนี่ยมิกกี้อ่ะ แล้วซันแล้วคือซันเดย์เข้ามาเห็นจำไม่เลยว่าเราคือใคร
ถ้าถ้ากระโดดลงด้วยตัวเองอ่ะโอเคทุกคนถ้ากระโดดลงด้วยตัวเองก็คือไม่นับนะ
อืม ไม่คือ
เนี่ยให้เขามาจับ
ไม่ได้แค่โลด
หรือว่าซันเดย์มา
มันขึ้นว่าคุณ
โอเคเราขอใช้นี่เลยกัน
ให้เขามา
ที่
สิทธิพิเศษเลยคือ
เรายังบินไม่ได้เลยอ่ะมิกกี้จะกับเราอย่างนี้เรายังบินไม่ได้เลย
ปิดปิดแบบ ห้ามขึ้นตึกเลยอะ ห้ามขึ้นตึกไป
ห้ามขึ้นตึก
มิกกี้เรายังบินไม่ได้เลย
บินไม่ได้เพื่อน
ใช่
ที่ที่
ห้ามขึ้นตึกใช่ไหมมิกกี้แล้วอยู่บนตึก
ห้ามห้ามอยู่บนตึกอะห้ามขึ้นตึกอะไรเลยอะ
ซันมานี่ซันซันซันมาอ่านซันมาอ่านหันหลังมา
เฮ้ เขียนว่าอะไรอะ
ไม่บอกบอกก็รู้ดิไปละ
<laughs> เรารู้เลยเขียนอะไร
เขียนคำเดิมอ่ะที่เราที่เราชอบเขียนอ่ะ อ่ะเราจะเขียนให้โนโลรู้ ใครอยากอยากอ่านบนป้ายเรามามาหาเราตรงกลางเลย
เขียนให้โลกรู้ โอ้ยไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวโดนมิกกี้กิน
อัดคลิปอยู่ซะด้วย
อู้ชิต อู้ชิต
โอเค
ผมฆ่าคุณเลยกัน
อู้ชิตอู้ชิต
ตาย
เฮ้ยขอโทษกับพี่อ่ะ
โอ้ซัน หาย เอ้ยซันเดย์สวัสดีเพื่อน ไม่ได้เจอกันนานเลยเพื่อน
เราขอปิดไมค์เราขอปิด
แล้วก็อย่าอย่าเอาอีตัก กับอีตรงเข้ามานะขอร้องไม่เอาไม่อยากได้
ไม่เอาอยู่แล้ว เพราะมัน
อบอบ
มันอัดคลิปแล้วมันแบบเลื้อนอ่ะมันเล่นมันเล่นเรือนแล้วไม่ค่อยอยากเอาเข้าคลิป
ฉันมันทำฉันลำโพงระเบิด
เอ้ยเอ้า
เอือ
พาโลก
เราจะตายซันเดย์วิ่ง
พาซันเดย์ตาย
วิ่ง
อบอบเอือ
เฮ้ย
อู้ซันเดย์กำคีไม่นะซันเดย์กำคีแค้นแล้ว
พาซันเดย์ไอ้พาซัน
อบอบ
ซันเดย์กำคีแค้นแล้วไม่
อบ
ตายโอเคผมชนะ